เที่ยวไปตามตะวัน
เป็น ทางออกยาวๆของรีสอร์ท
บุกบันไปตามลม สนุกสุขสม
รีสอร์ทไปทาง
หัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน
ทางออก
หรือสั้นแค่เพียงคำ
ใช่
เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
ทางนั้นไปไปทางไหน
เธอสอกหา
อันนี้ หันหลังเย้วิดีโอวิดีโอไม่เท่าไหร่
นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้
ตามพักค่ะไม่เท่าไหร่
สายใจ
เรากำลังออกจาก
ไหลลู่ สู่สวรรค์
รีสอร์ท พัก ไป
เที่ยงก็กินทัน
สบายอยู่คนเดียวจ้ะ
บนมันไปใหญ่
นั่ง
คำที่ไหนก็นอนที่นั่น
แม่ คนขับน่ารัก มา
ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา
ป่า
บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้ง
เขาอะทำ
ทางเขาสุดยอด
คืนเพื่อสู่เช้า
ทำอะไรของเขาแตกแล้ว เรียบร้อย
อ้าว
สวยแล้วทำไงทีนี้ เฮ้ยมันเออมันมันแลดูเปียกๆไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เราหรอกนี่
เมื่อคืนก็เปียกนะ
นี่ทางนี้นะคะ เราต้องไปหารถกระบะเรา ดูทางขวาสิ ทางก็จะแบบนี้นะคะ มาได้มาได้
ต้องลายนี้เลย
ต้อง ลายเดียวเท่านั้น
ต้องลายนี้เท่านั้น
นี่นะคะเรามาฝากสอง รถไว้ที่รีสอร์ท รีสอร์ท แต่เราไม่ได้พักนะคะเราไม่ได้พักกับเขา นี่เรากำลังจะขึ้นอีกทางหนึ่ง ยังอยู่ นี่ที่พักเรา นี่จ้า นี่จ้า